สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาชี้เป้าที่ดินที่สวนผลไม้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานสามตารางวา ราคาไร่ละ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลรางสาลี่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ ที่สูงเสมอถนนเลยนะคะทุกท่าน พร้อมปลูกสร้างบ้านในสวนได้เลยนะคะ ในพื้นที่นะคะมีผลไม้ต่างๆ สามสิบสาม ต้นด้วยกันนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวค่ะ ภายในสวนมีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ เช่นมะม่วง ขนุน ส้มโอ กระท้อนนะคะ เจ้าของขายเองนะคะทุกท่านที่ดินในคลิปนี้ เหมาะสำหรับการทำบ้านพักต่างอากาศ ทำแคมปิ้ง หรือทำรีสอร์ทบ้านต้นไม้ บ้านสวนเกษตร ที่ดินนะคะ มีต้นไม้หลากหลายชนิด เรียกได้ว่าสวนขนาดย่อมๆเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่ชอบบรรยากาศสวนธรรมชาติแบบนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกเหมาะมากๆค่ะ ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ใกล้สวนทูลทรัพย์ธันเดอร์นะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นราคาถูก สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน หรือจะแอดไลน์เข้าไปก็ได้นะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ แอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินแปลงจริงกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ